ย้อมหอมทอดนิ่มๆน,นะครับอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอทอดไข่อ,อยู่ลูก,กสาวขวนนี่อยู่นี่พี่นอ้องไข่เจียว เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันครับมืดจังเลยเนาะสวัสดีครับพี่น้องครับเ,เอขากันเออเอพิ่มความสารหนาวสวัสดีครับคุณป่าเสจเช้บครับผมเนี่ยพี่น้องนะมากินน้ำกันครับผมคนเยาว์า้ันหอนอากาศจะเย็นขึ้นแล้วล่อลพี่น้องบนป่าบนป่าทู่นะครับผม,ม อืเอาไปชิมไปจะเราดวยจะเอาไปชิมเลยครับตกเตยหมดฮะเไหนร้านปะจจุ่มน้ามะขึ้นได้ไหมแม่

เี๋ผ้าถ้าว่าครับนี่เนี่ยเคยทรงให้พูดมันแล้วไปิฉีๆเดียวอ <laughs> ไม่ไปาาเดียวอัดเต็ไปน้ำเขาไม่อะไรยั่งอ่ะกองไม่อะไรยังงั่ง Ooh, น้ำอะไรไม่ใช่ฮะเออนี่ปลาใครจับถื่วะนี <pillows> ่นี่กินนใครบ้างน่าเหรไม่ช่วมอยาก่วมี่นนนไม่อยู่กท่กยง พี่นอ้องมานมนเนาะก่หยากทีก่น้องมาตะทุนบุรีเออก่หยากฉันฉันกันมาอยู่มามาที่คนกับแม่โมระมันเหนมือนเรียกว่าพาเนี่ยมาเน่ที่ผาเนี่ยไปเที่ยวผู้ใดไรที่ผาไปเที่ยวแม่หยังแม่ออมฮะแม่อ้อนแม่เอลแม่อแเอล <c oughs> บอกในี่เนี่ยไปพาไปเที่ยวโอ้ยแกก็บ่เคยไปจักดอกหม่องเขาพาไปเที well? Jamie, ่ยวู้มันี่หาอีหยังบ่ครับไสิปสไปสก็สิไปนําะขอมครับออกกัดมั้งอกลินหน

เขาไปยูายเขาเขาที่มาเข้มนะเขาที่าม่ยามนะามาจนะะแมน่นสำไทางโรงงานเขาเจะหยุดงานหลายเนาะดุนเนาะเป็นอาทิตย์เลยเว้ยนี่แค่เป็นสิ่ผ้ามือเพิิมวีปุ๊ โบนัสกันไลยครับตา,าเจาหยุดยุดเืีองเขาเจาเขาเจาหยุดดนเนี้ย<จ>ะา,าะวาตวาเขาเจาก็ต้องสบมัรุ่งฟันล้างน,น้ำความสะอาดการะตีตาจ,จะอ่อนจักรไผจักรไผบอกแม่ตีพอเนี่ย ได้โบนันาเนาะพอเ็งานอยู่โรงงานใช่ไบพอได้โบนัสนอ่ะพาย่ผู้เดียวเนาะพอได้โบนัสนอะอยมานนึงห่องหอยมนนึ่งเรือง่รนนึงทึ่งนรเลยเบิกเงินมาแล้ว

้ก็ตัวโบนั่นเด้อโบนั่งเจ้าก็ไม่ยังได้นักหนักเจ็กเด<า>้อการที่ไม่พีไม่นองพักกันเป็นนี้อย่างที่สุบดีที่สุดเด็ก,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 กไม่หนอแค่ว่ายงกับกูไม่มีเงินเด้เลยเด็กบอกเฮ้ย เดี๋ยวอยาพี่น้อเรียกตบ้าเีมมีเงินมต้องมาเองบ่มงเยเียบอก่าวาเพบ่มีเงินไป่นี่ตาคารดมบอกว่ามารดบานนีนไปเที่ยวเป็นทีเอาอาหารทะเลขึ้นมาไห้นีนบานนีนไปกินอยาเหลูกให่ลาแล้วยู อันนั้นแม่คือยังเขาบอเขาอยู่ไก่ทะเลมันหมดแล้วเขาบอได้กินเพื่อนกับย้อมเพื่อนมาเทศกาลั้งเพื่อนกับที่เอามาหลายๆแม่พี่น,อน้องก็คือลูกไงร้านบ้านเขาได้กินแม่ล,ลูกป้าพี่น้องพี่นบอกให้นี่เนี่<อ>ไปเอานมมาให้ดีุ้ยวุ้ยวุ้ย,ยมนันเยอะนมมาให้นี่ขอโทษขอโทษเพาะ้ามาเช็ดเร็วอีดาไม่แน่ตั้งใจอีดาไม่แน่ตั้งใจมันไม่ใช่ปัญหาไหมนี่ยไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็เช็ดเช็ดออกดีๆมันใช่เรื่องใหญ่ไหมใช่เรื่องจ้ะเออเช็ดออกมันใช่ปัญหาไหมไม่ใช่เรื่องใหญ่เออมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกเช็ดออกหนูไม่ใช่เรื่องใหญ่หนูขอโทษหนูขอโทษขอโทษไปล้างมือออกด้วยนะลูกไม่ได้ตั้งใจค่ะเยี่ยมแม่จ๋าให้อภัยไปล้างมือค่ะอ่ะเอาที่าอ่ะ กูจักขอโทษกูจักเนี่ยรูจักว่ามันโมเมนต์เรื่องไงบอกเห็นพ่อแม่ใจเย็นนมันไม่ใช่เรื่องใหญ่แค่เอาผ้ามาเช็ดมันก็หายกูจักเด้อนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวมันเข้าตาอีกเดี๋ยวก็จะได้ไปหาคุณหมออีกอย่างน,นี้เปล่าแป้งด้ยเปล่าแป้งต้องเป่าหน,น,นาวด้ยเป่าหนาวดูวยหนาวดูกระพี้หน่อย ป้ากลวยอ่อนเหรอแม่ต้องกวยอย่งเขาเอิอนกลวยอย่างน้าน้ายังไงครับยังไงครับเอาอีกแล้วพ่อเออพ่อเดี๋ยวพ่อเช็ดนี่น <right> ี่อย่าร้องอย่าร้องขอโทษอีลูกไม่ได้ตั <t <t ้งใจอีลูกไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษดีๆนุกมมือสวยๆกินนมไหมั้นนมกินนมแม่น่ะ <c oughs> <c oughs> ลูกเรียนโมเดลไอได้พี่น้องลูกเรียนหยุดอาทิตย์หนึ่งเรี้ยงโมแม่ค<ม>ุณครูไปแข่งกีฬากีฬาคุณครูเน,นะา,นา,านะโอเคครับผม,ม ขอ,ขอบคุณที่ติดตาม,าาตวมสวัสดีปีใหม่ทุกคนและพี่น้องเ้ยส,ส,สวัสดีครับ